เอาต้มนองได้
ได้ยินเสียงไก่ขัน
ฉันเนินคือกันได้เฮานอนตอนเช้าได้เพื่อนกายดุกะก็บ่ได้อาบน้ำนะจักก็โยเป้ยเด้อนะ
คอยเลย
เฮ้ยเบิ่นลือเป้ยมา
เจ
<laughs> ไปเป้ยลาเหรอ
เตะนะไปราไก่วุฒ
โอ้จะเต็มคุเลย เยื่องดงไหมมะ โรโรเนาะ บ่มีนะเนาะทางพุ่นเนาะบ่มีช้างเนาะ เด้อมวยได้ชะ
เดี๋ยวไงกี่หมากูปอาหารอะไรล่ะ
เออ สอนความดุของเขาทุกคน ผู้หญิงชนเผ่านี่โอ้เขาดุเบิ่งเขาปลูกหมักแตงนี่ เป็นชวนแบบนี้เกิดขึ้น โดยฝีมือผู้หญิงทางนั้นได้ทุกคนเลย มันบ่ทึกนี่นะ เบิ่งสิแปลงให้นี่ เออ
เยื่องบ่ดงนี่
เจ้
ป้าต้องเขาว่าพุตตี้เลยมันไก่เติบแหละชนบ้าน
คณะ ทักทายสบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านนะพบพอกันกับบรรยากาศยามแลงๆวิดีโอนี้บ่าวแก้ววิไลเคยตะโอยพาทุกคนมาเลาะเที่ยวชมวิถีชีวิตของคนชนเผ่าตะโอยอยู่บ้าน แสนไม้เมืองนองแขวงสะหวันนะเขตนะทุกคน จะไปใช้ไหมเท้า
ไปชวน
ชวนอยู่ชัย
น่า
โอ้มีหน้าเนาะเจ้าเนาะ
อืม
พดพักบ่ไปเฮ็ดหนัง
โอ้ยเออ คนละ
ไปผู้เดียว
ผู้เดียว ผมมีผู้
โอ้
ตายแล้ว
ไก่แท้
อืม
ไปน้ำแม่เนาะ บ่อยู่น้ำพอเนาะ
มา
เออติดแม่ <laughs> โอ้ยังใส่น้ำเต้าสามหน่วย บรรยากาศยามแลงๆที่บ้านแสน หาชมระยะวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมยังมีไว้ให้ซุมเฮาได้เบิ่ง เยื่องบ่ดงนี่
เจ้
ป้าต้องเขาว่าพุตตี้เลยมันไก่เติบแหละชนบ้านบ่
ขณะเขาว่าอยู่นี่ก็ยังไก่ยังไก่เนาะ
เออนะ
อย่างนั้นเลยเด้
นั่งบ่กล้วยบ่กินนั่งบ่
จะมา
บ่เด้อกี่
บ่เด้อ
นั่ง
นั่ง
ชินะ
นั่ง
กลึงเนาะ
ไปนะนะ
อ๋อ
ขโมย
กูเป๊ะ
เออ ขโมยยัวชเราเนาะขโมยเนาะ
เออคำคำมาแล้วผู้สาวน้องอำนำ
กี่กี่ไป
<laughs> เอาคนน้อยก็ไปนำ
พาลูกไปพร้อมเนาะตักน้ำ
เป๊ะเตะดู
ย่างไปทางหน้าเห็นทางหน้า
ไป
บ่อยู่น้ำพอนะถ้าอยู่น้ำพอก็สบายอยู่
โอ้แตกมาเลยเนาะนี่ หนาว แตกมาเลยเนาะนี่เนาะ
มันมีน้ำเสาะนี่เนาะ
บ่
แตกหมดเลย
ทางดิคือคือทางดิ
ผุพังไปตามกาลเวลาเลยบ่
เนาะ
ดำๆนี่นะ
บ่ทึกชามามันล่มพัดกายแล้ววิทย์แล้ว
ยังไปอีกเนาะโอ้เอาไปหดผักเลย
น้ำโยก
เอาไปหดผักบ่ เออหดผัก
ตาจ้าโดดเลย ตาจ้าโดดเลย เอาคนพัก นั่นบ่ทึกอีกแล้ว มันบ่ทึกนี่นะ เบิกสิแปลงให้นี่ เออ มันล่มนะทุกคนมันบ่จะทึก อึบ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 โอ้
เอาโซนนี้เลย
ตัวนั้นได้จะเห็นอะไรชาบูนั่นน่ะ
ฮิว
จับถ้วยพร้อมมือเบิ่งนะกะหิวยังมีหิวอีกเนาะ
โอ้ยทั้งคุณ กระโดดกุย
มาแต่ใช้จะผัด
เอามาสี
เอามาแต่ใช้เขานะ
โอ้ เอามาสี
ไปชี้
เอาเอาเขามาแต่เหือนไปชี้เขา
คือบ่ให้อาช่วยกี้กุ้ย
ช่วยหัวกี้ไรช่วยรถอะไร
โอ้
แต่
เอาก็อันนี้เมื่อขี่รถเมื่อกี้นี่ดิ
อ๋อขับรถ้
โอ
เออ
ขับรถไทยนะ
เออ
แม่รถจักร
รถจักรเมื่อกี้นี่ดิต้นต้นต้นไปน่ะดิ
อ๋อรถจักรฮะ โอ้แก้ชรถจักรมาเนาะธรรมดามัน
เนาะ
<laughs>
<laughs>
โอ้หดผักปลูกผักนอนนั่นน่ะปลูกหยังกันน่ะจอนตัวกี่
เกล
จอแกน โอ้ปลูกมักแตง โอ้ปลูกนั่นน่ะโลยังบ่เปียกดินทางลุ่มนะเนาะ ตัวนั้นออกก้อนปลูกก้อนแล้วนอนน่ะเป็นเป็นดอกแล้วบ่น่ะยังเนาะ คือบ่เอา ไม้มาซักใส่ให้มันขึ้นให้มันเป็นค้างขึ้นบ่ แล้วตัวมันตาอินเขาเยาแต่กี้ล่ะ
เออปลูกหยังบักแตง
โย เบิร์ด
แล้วปลูกหยัง
มักแตง
บักแตง เออคนปลูกบักแตงพี่
มันบ่มันบ่ ตีพอดบ่คือไกลกันแท้ปลูกนะ อืมตัวนั้นก็เป็นจุ่มอยู่นะทุกคนบ่ได้หดมันบ่งาม โอ้ปลูกบ่ยานะกะ ต้นเดียวนึงเนาะ ชูบบ่เจ้าก็ชูบยาบ่ ไม่งวยแต่หืดนะ
โอ้
เมชู
แม่
แม่เนาะ
แม่สูบยาอืมแม่สูบ ก็เลยปลูกไว้เนาะ
โอ้ลกทิมผักนั่นน่ะเนาะ ลกมาแต่นี้มันบ่ โอ้ผักกาดตอนนั้นมันเป็นดอกละ กินบ่หมดนะทุกคนมันแก่แล้วก็ลกทิมเอา บุกมาแตงใช้อีก สอนความดุของเขาทุกคน ผู้หญิงชนเผ่านี่โอ้เขาดุเบิ่งเขาปลูกมักแตงนี่ เป็นชวนแบบนี้เกิดขึ้น โดยฝีมือผู้หญิงทางนั้นได้ทุกคนเลย ส่วนหลายก็เป็นเมียกับลูกนะ ลูกกับลูกสาวเขาจะช่วยกัน ลูกกับแม่ถ้าว่าเป็นลูกชายก็จะเฮ็ดเวียกนำพ่อนะเฮ็ดเวียกผู้ชาย ส่วนแตงตัวนั้นก็เป็นมากเลยทุกคน ส่วนนั้นก็ งามเลยมักแตงนี่
คือไม้ยางบงบ่ ยางบง โอ้ไม้ยางบงเนาะ
บรรทุกหนักขนาดเนาะ โอ้หนักเลยตาเบิ่งนี่ไปลึก อ๋อตัว บ่มีนะเนาะทางพุ่นเนาะบ่มีช้างเนาะ เด้องวยได้ช่ะ
Đợi ngay cái mà cô bỏ hà ra là.
เออ แต่เยิงทางเนาะ
Ờ.
โอ้ไปตั้งน้ำกินเมื่อกี้นี้นี่ไปตั้งน้ำเมื่อใช้เด้อตาจ้าไหน
Ờ.
โอ้
Cái mà mày có bữa thai nọ em lắm.
ทายมันไม่เฮิมแล้ว โอ้คือชีนักเนาะคู่นี่บักใหญ่เลยทุกคน
Nặngไม่จะแปรอะไร
โอ้ไปเย็นเด้อไหมเนาะอ่ะเด้อเนาะ โอ้ เด้อตาจ้าเด้อโรบัต เออ ตักน้ำเลยทุกคน น้อยๆตักน้ำนี่โอ้ คู่จนจากละดินขนาดเบิ่งนะ
อ่ะนี่แหละ นี่คือกิจกรรมของเด็กน้อยในยามแลงพี่น้องเนาะ หลังจากที่ว่าค่อยค่ำลงมาแล้วเขาจะ มาตักน้ำได้ เพื่อว่าจะเอาไปหดผัก เนาะ มีเวียกหยังก็ต้องให้ซอยพ่อซอยแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เวียกเรือนเวียกชานพี่น้องต้องให้เรียนรู้แต่ยังน้อยๆเนาะ
เนี่ยโรบัต จูดงเด้อไหน
เออ
บ่ ตาจ้าเด้อไหน
เอา โยม
ตามเขาตอบ
ตักเอาน้ำเนาะ อืมนี่เห็นบ่ วางใส่น้ำก็คือวางนี่แหละ เออ เอาโยม
โอ้สองคนช่วยกันเนาะ
สองคนซอยกันโยม จึงได้แห้งพี่น้องเนาะจึงได้แห้งเนาะเอาโยมโยม กิจกรรมยามแลงพี่น้อง ช่วยพ่อช่วยแม่หดผัก หดสวนเนาะ บางคนก็พ่อแม่ก็แต่งให้ไปนึ่งข้าวนึ่งน้ำบางคนก็มาหดผักหดสวน นี่คือกิจกรรมของเด็กน้อยในประเทศลาว
โอ้มันก็ม่วนได้ ม่วนดีอยู่ได้ พอดีได้กำลังกายแขนนะ ออกกำลังกายยามแรง เต็มแล้วเต็มแล้วเปลี่ยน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 คู่ใช่
เอาสิหาบได้บ่
เต็มบ่เอาเต็มเลยบ่ รับมาตั้งเพลงฮะ
แล้วก็แบ่งเอา
เจาะคู่ไหมเจาะคู่ไหม โอ้หันขนาดน้องห้ามเล่นเลย เอาต้มนอกไหน <laughs> โอ้หันขนาดทุกคนเบิ่งเรา ไหวขนาดย่างไหวปับปับ โอ้จะเต็มคุเลย ยังดงไหมมะ โรโรเนาะ แง่นะไปอิลาบ่ไปชา โอ้เชียเที่ยวไม่ไม่โรนะ ปนเที่ยวโอ้ชีลุชีเที่ยวเลยนะทุกคนในเราไป ปนพักเราในไร แต่วันนาวจ้อยไหมบอกมานะไหม โอ้ผู้เดียวเราได้ทุกคนเลย โอ้ชวนมาแต่ง
มันน่าสุ
บ้านนะยาเอ้ยโรในเนาะ โอ้สองคนครับสองน้องนี่หดพักหดหดพักคนมาแต่งนี่ทุกคน
วัดเปิดแต่งเต้นไป
นี่นะ เชี่ยวเที่ยวเจอไหมโรไหน เบี้ยวมาเที่ยว น้องไปเที่ยวเนาะ สี่เที่ยวพอได้ทุกคนเนาะจังแล้วนี่นะ จังทั่วเราหดนี่นะ
Là tên nhị được
บัตรโรไม่ได้ไหน
บัตรฮอ
บัตรหางอ โอ้ของปลอม ของปลอมบัตรหางอ
เนาะเลย ปะอาสา เปิดนั่นยายได้น่า มันมาเอออยู่อ่ะมัน เดี๋ยวอะไรนะ เที่ยว
โอ้ล้มได้ล้มล้มได้
สมาคุ แต่นะอิดคุเลย
น้องนี่เป็นแล้วคนพักคน
เยอะ
ไปกลับน้องๆเถอะ
มาเจียงมันนำมันจะมาคุเลยเจียงเอ๊ะ
เอาได้ไหมเนี่ยตาอยู่ได้
บัตรในนะบัตรโร
ล่วงซอกขนาดน้ำมูลเอ้ย
บัตรชำเรียง
เก่งหลายเก่งหลายชมเชย ซอยกัน
เดี๋ยวเรื่อย
มาเจ้าห้ามได้เนาะไม่ได้ห้ามหลาย คือแห้งเฮ็ดได้
เจียงรบเจียงเจนะนอนเลยเจียง กินไข่ดองนะเอ๊ะโรโรโรน่าเอิ้นโรน่าน้องน้องกินละปฏิละดอ กินละดอน่า น่าละดอโอ้ย ยุบ
พอนี่น้ำตักมาเนาะ
จิใจมันมันเจียง
มอมน้ำไปเด้อไหม
มัม
อัดกล้วยปะกี้น้ำ
เออกี่เลยว่าก็น่าก็มอเรตะกี้ปะ
โอ้ อะก็มอเนาะ เร็วเลย ไว้เท่ กะก็บ่ได้อาบน้ำนะจักก็ยั่วเปยเด้อนะ
หายเลย
เฮ้ยเบิ่นลือเปยมา
เจ
<laughs> ไปเปยลาเหรอ
เตะนำไปราไปวุฒนำไปชา
<laughs> เฮ้ยไปไปเปยเตย
มาพูดบ่ แล้วแล้วอาบน้ำ
โดย
จักกระเปยจักกระตะเบินยันบ่ได้อาบนะเบาเขากินนี่
ปอยล้อคอยเลย
แล้วไว้เนาะ บ่หนาวบ่ สะแงดบ่
ตะเบือ ตะเบือเนี่ยป้อแถวเวนอาจารย์นะ
ป้า
ไปบ่
เข้าไปเลย
ไป
อ๋อไปลิ้นบุญ
กินเนาะ
อาบน้ำเปยเด้อเลย
กินไปเด้อ
บ่อ๋อ
อืม
อาบน้ำตักน้ำมาดื่มเลยนะทุกคนนะ โอ้ โอ้เด้อเด้อเบิ้ลมาเนาะเปยเด้อปะเตเนาะ
ไปอาบในพูดแล้วมันจะไม่ได้โป้มไม่ได้เชงเงินค่าไฟ
อาบอยู่ในมันอุ่น
อืม
หมูมากเนาะ
เขาเคยไปอาบ
อาบน้ำเย็น
เขาเคยไปอาบน้ำตามธรรมชาติ เอา เราจะเป็นเครื่องเป็นของนะ
ปะ
คนนี้ก็ไปบ่
เพื่อนใครกันบ่
มื่อแรกน่ะไปบ่คนนั้นอ่ะ
ไปนำกัน
โดย
สองสาวเผ่าบรู สาวเผ่าตะโอย
บ่ได้ใช้กระดงบ่ได้พัดบ่
ได้ฟัด
เดี๋ยวไปตำตอนนี้ต่อได้ตำ
อืม
แน่
เขาฟัดบัดเดี๋ยว เนี่ยอยู่กับอย่างยังเต็มอยู่ เลย สองคนต่ำสองคนไปแล้วว่าอยู่ แต่เธอเขาต่ำในเฮมาเลย
ตำบ่เป็นเนาะ
มันมีจังหวะของมัน
เออ
เอ๊ะ เสียงดนตรีมโหฬารเสียงดนตรีพื้นเมือง ตื่นมาเช้ามายามแลงมาเราจะได้ยินเสียงตำข้าว ถ้าว่าเรามาอยู่ในชนบท ได้ยินเสียงไก่ขัน
ชะเนินคือกันได้เฮานอนตอนเช้าได้เพื่อนกายดุมดุมดุมได้ เวลาเขาตับนะ
ถ้าเป็นเผ่าทีนี่สะเขาเจ้าใหญ่ เสียงต่ำหึม หึมนะเผ่าที